วันที่ฉันกลายเป็นแม่ และทำเหมือนแม่ ฉันเคยสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทำแบบนั้นกับลูก จะไม่ใช้คำพูดแบบที่เคยทำให้ฉันเจ็บ จะไม่เงียบแบบที่เคยทำให้ฉันสับสน จะไม่ควบคุมแบบที่เคยทำให้ฉันรู้สึกไร้ค่า แต่วันหนึ่ง ฉันได้ยินเสียงตัวเอง พูดประโยคเดียวกับที่แม่เคยพูด และเห็นแววตาของลูก สะท้อนความเจ็บปวดเดียวกับที่ฉันเคยรู้สึก ไม่ใช่เพราะฉันเลวร้าย แต่เพราะเงาที่ฉันไม่เคยมอง มันแอบพาตัวเองเดินทางข้ามรุ่น และส่งต่อผ่านพฤติกรรมที่ฉันไม่รู้ตัว ฉันไม่ได้อยากทำร้ายใคร แค่ไม่เคยได้เยียวยาสิ่งที่ยังคงเจ็บในตัวฉันเอง และนั่นคือวันที่ฉันเข้าใจแม่มากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น และเริ่มอ่อนโยนกับคำว่า ให้อภัย เพราะเมื่อฉันยอมรับว่าฉันก็เคยเป็นเด็กที่มีแผล ฉันจึงเริ่มเยียวยาเงา และเลือกจะไม่ส่งต่อมันอีก